สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เหมียวมาสวนผักอีกแล้ว ไปส่งเด็กๆเรียบร้อยนะคะ ภารกิจยามเช้าก็คือ อ่า พาลูกๆไปโรงเรียนเนาะในวัน ธรรมดานะคะ หลังจากนั้นก็จะมา รดน้ำผักที่สวนนะคะอืมผักของเราอันอันอันนี้แม่เหมียวเอามาลงใหม่นะคะ สวยงามอยู่นะนี่ค่ะ อ่าเพิ่งมาลงใหม่นะคะ ไม่กี่วันนี้เอง ไปซื้อมาต้นละหนึ่งบาท อันนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันนะคะ นี่ก็ซื้อมาต้นละหนึ่งบาท ห่อสวยแล้วค่ะ ห่อสวยงามมากเลยค่ะ อ่ารอ รอให้น้องโตกว่านี้เราถึงจะ เก็บนะคะ อันนี้ก็สวยงามนะคะเริ่มสวยงามแล้ว ต้นนี้ด้วย นี่มีหลายแบบนะคะ มีหลายแบบอ่ะแบบนี้แม่เหมียวอ่า เก็บทานไปหลายต้นแล้ว เพราะว่ามันยาวมันไม่ห่อเนาะมันจะเป็นอย่างนี้ นะคะ ก็เหลืออยู่ต้นเดียว นอกนั้นก็จะเป็นแบบแบบใบหยักๆนี้เนาะ <coughs> ก็รอพอดี อ่ารออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะอ่าก็น่าจะเก็บทานได้แล้วนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะอืมผักกวางตุ้งก็ กำลังจะ โตขึ้นมาแดดเริ่มร้อนแล้วค่ะ ช่วงสายๆเนาะตอนนี้ก็ช่วงสายๆอ่าแม่เหมียวก็ มา อ่าชม มาดูสวนก่อนจะไปทานข้าวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาอัปเดตเนาะต้นอ่า ต้นสลัดต้นใหม่ของเราที่เอามาลงนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะนี่ สีมันจะเหมือนกับดินเลย นี่ค่ะ สลัดต้นน้อยนะคะ สลัดต้นน้อย อันนี้ดอกไม้ของแม่เหมียก็กำลังจะโตแล้ว อันนี้เป็นรุ่นที่สอง นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามเนาะ ก็มาชมสวนมาชมอะไรนะคะอ่าหลังจากที่ ไปส่งลูกๆแล้ว เป็นภารกิจ <laughs> ทุกวันนะคะ ฟังเสียง จักจั่นนะคะ ได้ยินเสียงจักจั่นไหมทุกคน เสียงจักจั่นอยู่หลังบ้านนะคะ ชมสวนไปด้วย ฟังเสียงธรรมชาตินะคะทำให้ จิตใจเรา สงบ <laughs> ผ่อนคลายเนาะเออเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะ มาชมธรรมชาติมาฟังเสียงธรรมชาติ ทำให้เรามีความสุขได้นะคะอืม อันนั้นจะเป็นต้น แตงกวาค่ะ อ่า แถวนี้เป็นแตงกวานะ เริ่ม เริ่ม เริ่มขึ้น เริ่มขึ้นมาแล้ว อันนี้จะเป็นบวบนะคะ อ่า ขึ้นมาแล้ว เริ่มต้นโตขึ้นแล้ว อัน อันนี้ ก็สูงขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็น อ่า มะระนะคะ มะระใหญ่ อ่า มะระใหญ่ มีดอกอัญชันแล้วก็ เก็บทานได้แล้ว ดอกอัญชันหลังบ้านค่ะ ได้สองดอก เมื่อวานก็ได้สองดอก <laughs> วันละสองสามดอก ต้องเอามาปลูกอีก นะคะ มันมีเมล็ดอยู่ เมล็ดเยอะมากเลย เอาไปปลูกที่บ้านย่าแล้วทีนี้ อ่า ต้น ต้นนั้นเขาใหญ่ ใหญ่แล้วก็ออกเมล็ดเยอะนะคะ แล้วก็เก็บไว้เยอะอยู่ค่ะ อืม หม่อนของเราก็เริ่มแดงแล้ว เริ่มแดงแล้ว อันนี้จะเป็น อะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดสองต้นนะคะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ มาชมสวนของแม่เหมียว สวนน้อยๆ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย